เมื่อซ่อมเสร็จแล้วจะได้รอยต่อที่สวยงามและแข็งแรงแบบนี้นะครับ กับอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีอยู่สองอย่างเท่านั้นนะครับ ก็จะมีกาวร้อนกับยางวงสี่เส้นนะครับ ครับ นี่จะเป็นกรอบแว่นตาที่หักนะครับ ก็อันดับแรก นำตัวเลนส์แว่นตา ตัวเลนส์ขอแนะนำเป็นเลนส์กระจกนะครับ ถ้าเป็นเลนส์พลาสติก เวลาเราหยดกาวร้อนลงไปเราจะเช็ดทำความสะอาดออกยากครับ บางทีอาจจะเกิดเป็นรอย แต่ถ้าเป็นกระจกเราก็เมื่อโดนกาวเราก็จะเช็ดออกง่าย เพื่อนๆดูตามตัวอย่างคลิปวิดีโอนะครับ แล้วนำไปรัดกรอบแว่นตาตามตัวอย่างนะครับ ตรงนี้ถ้ากรอบแว่นตาเรา มีขนาดเล็กแล้วบอบบางก็ให้เพื่อนๆระวังนิดนึงนะครับ ก็จะได้ตัวอย่างแบบนี้นะครับทีนี้ผมจะใช้ยางวงชุดที่สองนะครับ ชุดละสองเส้นนะครับ เพื่อเพิ่มแรงบีบกดให้กับชิ้นงานนะครับ นำยางวงชุดที่สองมาวางทับยางวงชุดแรกตามตัวอย่างนะครับ เมื่อเราเลื่อนยางวง มาด้านข้างอีก ก็จะเห็นว่าช่องว่างแคบลงกว่าเดิม เสร็จแล้วนำกาวร้อนมาหยดตรงรอยต่อ หยดนิดเดียวก็พอนะครับ ไม่ต้องหยดมากนะครับ ใช้มือบีบช่วยประมาณหนึ่งนาที เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้รอยต่อที่เรียบเนียนสวยงามแบบนี้นะครับ ครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ